สวัสดีครับทุกท่านครับคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมคลิปที่แล้วผมตอนด้วยการง้างเปลือกคราวนี้มาดูครับผมจะเปรียบเทียบให้เห็น นะฮะระหว่างการ ห่อตุ้มตอนด้วย พลาสติกนะครับแก้วพลาสติกกับ ห่อตุ้มด้วยพลาสติกนะครับ นะแล้วจะทำอย่างไรมันแตกต่างกันไหมกับการง้างเปลือก แล้วมาห่อตุ้มแบบนี้ ในคลิปนี้มีคำตอบครับเนี่ยผมล้างออกมาแล้วนะฮะ ฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยเป็นแก้วพลาสติก นะฮะ เห็นไหมแก้วพลาสติกก็รากจะกระจายมากกว่า นะครับเหมาะในการที่จัดรากนะครับจัดรากสะดวก ส่วนอันนี้ครับ นะอยู่ในมือผมตอนนี้ก็คือ มันเป็นห่อด้วยพลาสติกครับลักษณะไม่ดีครับตรงที่ง้างเปลือกไว้เนี่ย เห็นไหมครับผมง้างเปลือกไว้แล้วมันแนบลงไปมันติดลงไปนะฮะ เพราะว่าเราอาจจะรัดแล้วก็รัดแน่นนะฮะ ในขณะที่เราควบแน่นเรา พลาสติกนะครับเนี่ยเห็นไหมต้องงัดขึ้น นะครับเพราะเราจะมาจัดรากวันนี้ผมจะจัดรากตั้งแต่แกะตุ้มตอนนี้เราไม่ต้องชำละ นะเพราะว่าไม้ชนิดนี้ มันแตกรากง่ายแล้วก็เจริญเติบโตได้ดี นะถ้าเราตอนแบบนี้ดีครับสางรากเลย ตอนแบบนี้ดีรากจะออกรอบดีแต่ถ้าเราชำนะรากไม่ออกไม่ดีครับ แนะนำให้ท่านตอนเลยไม่นานนะครับผมควั่นทิ้งไว้ประมาณสัก ควั่นแล้วง้างเปลือกเลยสักวันสองวันแล้วก็ นะครับใช้ขวด แก้วน้ำพลาสติกนะฮะเจาะเลย นะครับเนี่ยเห็นไหมผมจะต้องใช้วิธีการ สางรากเลยเพราะมันติดแน่นนะครับเดี๋ยวจุ่มน้ำหน่อยนะฮะเดี๋ยวจุ่มน้ำให้ดู เนี่ยฮะออกแล้วเห็นไหมครับ จะมีข้อแตกต่างนะครับ ถ้าเราทำในลักษณะของ แก้วน้ำพลาสติกนั้นจะดีกว่านะครับผมสรุปให้อย่างนี้กันแล้วกันนะครับ เอาละครับมาดูนะกิ่งอีกกิ่งหนึ่งที่ผมจะชี้ดูผมง้างเปลือกฮะนี้กิ่งใหญ่ นะกิ่งใหญ่พอง้างเปลือกออกเขา ไม่แตกตรงปลายที่ง้างเปลือกนะเหมือนคลิปเมื่อวานนี้ นะเหตุผลก็เพราะว่าผมอัดขุยมะพร้าวแล้วไม่คุมข้างบนครับมันหลุดลงไป หมายว่าพอเราคุมขวดพลาสติกแก้วพลาสติกแล้วขวดแล้วเนี่ย มันไม่อัดเข้าไป ไม่อยู่ด้านบนนั่นเองมันหลุดลงไปข้างล่างนะครับมันก็ไม่ออกจากตรงนี้แต่ไม่เป็นไรครับจัดรากเลยนะฮะพอเราชำเหมือนเราปลูกนะฮะเพาะเลี้ยงลงไปแล้วผมเชื่อแน่ว่าเขาจะต้องแตกข้างบน แต่ไม่แตกข้างบนก็ข้างล่างก็น่าจะพอมีอยู่นะครับเห็นไหมไม่แตกเลยข้างบนแต่ถ้าแตกข้างบนโคนมันจะผายสวยนะครับ นะมันเป็นตรงส่วนโคนนะฮะเนี่ยส่วนบนนี่คือส่วนโคน นะเอามาดูกันครับเดี๋ยวมาชำก่อนดีกว่านะฮะสางรากก่อนก็แล้วกัน นะผมสางรากก่อนนะฮะสางรากเพื่อที่จะให้เป็นไป นะไม่รากไม่พันกันนั่นเองนะครับแล้วก็ล้างน้ำนะครับ ต่อไปก็มาปลูกครับ มะพร้าวสับผสมใบก้ามปู กะลามะพร้าวเป็นซาลาเปา นะครับ เอาง่ายๆนี่แหละฮะเอามือสมัครเล่น นะแล้วก็ตั้งใจที่สร้างงานนะฮะตั้งแต่จัดราก ผมก็เรียนท่านอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะ FC ทั่วประเทศ นะครับเราสร้างงานนั้นตั้งแต่จัดรากเลยครับเราไม่กำหนดเงื่อนไขของเวลาหรอกนะการสร้างงานบอนไซ เนี่ยรากก็มีขาดเหมือนกันนะแต่เนื่องจากเยอะครับ นะฮะเราหาวัสดุหาปลายไม้ไม้ปลายแหลมไม้เสียบลูกชิ้นอะไรก็ได้ นะครับอันนี้ผมได้จากคุณมดนะครับตัดแท่ง แต่เลทให้ดีเลยนะครับเนี่ยเราก็จัดรากเลยครับรากเขาเยอะอยู่แล้ว นะครับถ้าเขาจะออกเพิ่มเติมเขาว่าทีหลังนะครับผมจะไม่ตัดรากออกเลยนะครับในช่วงนี้ นะครับเราก็เกลี่ยรากให้เสมอกันไปรอบทิศทาง หลังจากนั้นไม้ชนิดนี้ไม่ต้องห่วงนะครับพอรากเขาออกมาเราก็ต้องรื้ออีก นะต้องรื้ออีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมตัดแต่งกิ่งออกก่อนครับเกะกะแล้วก็ลดการคายน้ำด้วยนะครับ ไม้ที่เราแตะต้องรากนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ก็แล้วกันว่าเราจะต้อง ลดการคายน้ำนะครับไม่งั้นคงก็ทิ้งใบ แต่ตายยากครับไม้ชนิดนี้นะฮะจัดรากเลยครับ นะเน้นนะรากไหนที่พันกันในเขี่ยไปเลย นะหลังจากนั้นก็เนี่ยฮะโคนเห็นไหมโคนผายดี นะฮะแต่รากมันไม่ออกจากปลายตรงที่ผมง้างนะครับสำหรับกิ่งนี้ นะก็เป็นบทเรียนนะครับให้กับทุกท่านกันแล้วกัน นะเวลาง้างเปลือกอะมันจะออกปลายตรงปลายเปลือกนั้นจะต้อง เราต้องห่อตุ้มให้มันคุมเลย คุมให้สูงนะครับ ให้มันถึงตรงที่รอยข้างบนนั้นนะครับ รอยที่เราง้างเปลือกนะฮะมันก็จะออกปลายเปลือกเองนะครับ นี่เป็นลักษณะการสร้างงานของผมนะครับในที่จะต้องเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มแรกก็ฝึกหัด มาจาก บอนไซบ้านมดด้วยนะครับ เป็นหลักเลยนะท่านก็แนะนำในเรื่องของต่างประเทศนะ เดี๋ยวใส่ดินเลยครับ นะฮะดินก็ดินใบกำปูผสมมะพร้าวสับหรือดิน ทั่วไปก็ได้ครับแต่อย่าเป็นดินที่นั่นนะครับผมเน้นเลย ดินถุงนะฮะถุงละ20 บาทอะไรที่ขายตามท้องตลาดนั้นน่ะท่านจะต้องนำมาผสมมะพร้าวสับผสมใบกำปู ดินแค่1ส่วนก็พอหลังจากนั้นเราก็มัดครับมัดให้แน่นเลย กันโยกครับกันโยกนะฮะ เนี่ยฮะมัดให้แน่นเลยใช้ไอ้เขาเรียกว่าไม้ค้ำยันเรียบร้อยแล้วครับ นะฮะแบบนี้ไม่ยากเลยครับเติมดินให้เต็ม นะครับเติมดินให้เต็มหลังจากนั้นก็นำไปไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะฮะในช่วงนี้อย่าเพิ่งออกแดดประมาณ 3-4 วัน นะครับ แล้วก็เติมดินให้เต็มนะฮะอย่างนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะนำเสนอไว้ให้กับทุกท่าน ได้เป็นกรณีศึกษาสร้างงานไปด้วยกันครับจากเริ่มต้นง่ายๆแบบนี้ครับ นี่เป็นอีก กิ่งหนึ่งก็แล้วกันนะแถมนิดหนึ่ง นะอันนี้เป็นกิ่งที่ผมใช้แก้วขนาดเล็ก นะครับแก้วขนาดเล็กอันนี้ได้อยู่นะง้างเปลือกแต่ผมง้างเปลือกแค่ น่าจะเป็นกรีด5รอย จะง้างเปลือก กี่ทางนะ5ทางประมาณนั้นอาจจะโคนไม่ออกไม่ผายไม่สวย เนื่องจากกิ่งเล็กนั่นเองนะครับแล้วก็สางรากแบบนี้นะครับเหมือนเดิมฮะเหมือนกิ่งแรกเพียงแต่ว่าผมต้องการเปรียบเทียบให้ได้ดูว่ากิ่งเล็กกิ่งใหญ่นะกิ่งนี้ก็ไม่รากไม่เยอะเห็นไหมครับ แต่พอไหมแค่นี้พอแล้วครับรากเราใช้แค่ประมาณไม่กี่เส้นนะครับใช้8เส้น9เส้นกำลังสวยผมว่า นะเราต้องรอมันโตด้วยนะครับราก โตเราก็ต้องมาทดนะครับมาจัดรากอีกหรืออีก2รอบนะฮะกำลังดีนะเนี่ยโคนผายเลย เนี่ยโคนกำลังดีเลยครับเห็นไหมครับ การง้างเปลือกเนี่ยนี่คือข้อดีของการง้างเปลือกแล้วก็ นะคลิปนี้ท่านจะได้ความรู้การง้างเปลือกการ ตอนแล้วแกะตุ้มล้างตุ้มแล้วก็จัดรากได้เลยไม่ต้องไปชำ ถ้าชำเนี่ยผมว่าไม้ชนิดนี้รากยุ่งกันไปหมด นะครับ รากต้องพันกันไปหมดเลยนะฮะเราจัดตั้งแต่กิ่งนี้แหละดีมากเลยนะครับ การสร้างงานบอนไซนั้นไม่ต้องเนื่องด้วยเวลานะครับอากาลิโกเลยนะท่านจะต้อง ไม่ต้องไปพะวงเรื่องเวลาเราอยากสร้างอะไรจบไม่จบเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะแต่ว่าเราทำแล้วเรามีความสุขเราชอบมันไหมนะครับ ปีหนึ่งไม่นานนะครับผมเสียบยอดนะฮะไม้ได้3ชุดเท่านั้นเองใน1ปี นะฮะ นับภาษาอะไรที่เราจะต้องมาสร้างกิ่งก้านสาขาต้องใช้เวลาแน่นอนนะครับนี่จึงเรียกว่าเป็นเสน่ห์ของงานบอนไซนะครับสำหรับแฟนคลับทุกท่านเลยขอบคุณที่มาติดตามเยี่ยมชมส่งกำลังใจ นะครับ FC ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวรอนะครับรอจับฉลากกันแล้วกันนะครับรอสิ้นเดือนนะครับ นะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ